สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆกับจิ๊บนะคะ วันนี้นะคะจิ๊บจะมาแชร์สูตรและวิธีการทำบราวนี่ค่ะ เป็นบราวนี่ช็อกโกแลตนะคะ ที่เป็นสูตรหน้าฟิล์มนะคะ และเป็นสูตรที่กึ่งๆประหยัดต้นทุนนะ เพราะว่าวัตถุดิบที่จิ๊บใช้นะคะ เป็นราคากลางๆนะคะ ที่ราคาไม่ได้สูงมากเนาะ ที่การทำและขั้นตอนการทำไม่ยากเลยนะคะ จะทำกินหรือทำขายก็ได้ค่ะ เนื้อหนึบๆอร่อยเหมือนกันนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรเนื้อหนึบค่ะ เนื้อก็อยู่กลางๆนะคะ ไม่ใช่แนวเนื้อฟลัดหรือเนื้อเค้กนะคะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องเล็กๆของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เตรียมชามผสมไว้สองใบนะคะ ในชามที่หนึ่งค่ะ ใส่เนยนะคะ ยี่สิบ กรัม และจิ๊บลดต้นทุนนะคะ โดยการใส่น้ำมันรำข้าวลงไปครึ่งนึงค่ะ ไป ยี่สิบ กรัมนะคะ ใส่ช็อกโกแลตนะคะ จิ๊บใช้เป็นช็อกโกแลตคอมพาวด์นะคะ ช็อกโกแลตเนี่ยเอาแบบไหนมาทำก็ได้นะคะ ไม่ผิด ไม่ใส่ช็อกโกแลต ใส่แต่ผงโกโก้ก็เป็นบราวนี่เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ ชามที่สองนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปเบอร์สอง หนึ่งฟองนะคะ กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่น้ำตาลทรายป่นนะคะ หกสิบ กรัม น้ำตาลทรายธรรมดาเนี่ยค่ะ จิ๊บเอาไปปั่นนะคะ ให้เขาละเอียด เพราะว่าจะคนให้ละลายได้ง่ายค่ะ ทีนี้คนให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลพอละลาย ไม่ละลายดีก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตุ๋นบนน้ำร้อนนะคะ อ๋อ จิ๊บลืมบอกว่าวันนี้นะคะ จิ๊บทำครึ่งสูตรนะคะ ในคลิปที่นี้เรานำไปตุ๋นบนน้ำร้อนนะคะ ตุ๋นในน้ำเดือดเบาๆนะคะ คนเขาเรื่อยๆเลยนะคะในตอนแรกนะคะ เนื้อของไข่กับน้ำตาลเนี่ยเขาก็จะหนืดๆนะคะ เราจะตุ๋นแค่พออุ่นๆนะคะ ให้เขาเหลวขึ้นเป็นน้ำขึ้นก็พอนะคะ นี่ค่ะ จิ๊บยกขึ้นมาดูก็จะเป็นน้ำแบบนี้นะคะ ก็จะเหลวขึ้นนะคะ ชามผสมอีกชามนะคะ ที่มีเนยกับน้ำมันช็อกโกแลตนะคะ ก็นำมาตุ๋นนะคะ ให้ช็อกโกแลตกับเนยเนี่ยละลายดีเลยค่ะ พอช็อกโกแลตละลายเสร็จแล้วนะคะ ก็ยกลงมาคนต่อให้คลายความร้อนนะคะ เราจะไม่เอาผสมทั้งที่เขายังร้อนอยู่นะคะ เราจะผสมตอนที่เขามีความอุ่นๆอยู่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วชามของน้ำตาลกับไข่นะคะ เราก็จะนำมาคนต่อจนเขาละลายดี ต้องให้เขาละลายดีจริงๆนะคะ หน้าเขาถึงจะฟิล์มเนาะ นี่ค่ะ จิ๊บก็นำมาคนนะคะเขาก็จะอุ่นๆค่ะ ถ้าไม่แน่ใจนะคะ ว่าละลายดีหรือยัง ให้ใช้มือแตะนะคะ แล้วก็ลูบๆดูนะว่ายังมีเม็ดน้ำตาลอยู่หรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะ พอละลายดีเสร็จเรียบร้อยนะคะ ความอุ่นก็ได้ที่แล้วนะคะ ก็นำมาผสมกันค่ะ ทั้งสองชามนะคะ อุณหภูมิเนี่ยไม่ร้อนนะคะ หรือจะรอให้เย็นก็ได้นะคะ ก็ต้องเย็นทั้งสองชามนะคะ ทีนี้เทรวมกันเลยค่ะ พอเทรวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ใช้ตะกร้อเนี่ยคนให้เข้ากันค่ะ อ่ะพอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยนะคะ เนื้อแป้งนะคะ เนื้อก็จะประมาณนี้นะคะ ความเหลวความหนืดก็ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ จิ๊บก็จะร่อนแป้งอเนกประสงค์กับผงโกโก้ลงไปเลยนะคะ แป้งอเนกประสงค์ ห้าสิบ กรัม ผงโกโก้ ยี่สิบ กรัมค่ะ ผงฟูเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ร่อนลงไปเลยค่ะ พอร่อนเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ตะกร้อเนี่ยค่ะ คนรวมกันนะคะ คนจากตรงกลางค่ะ คนให้แค่พอเข้ากันนะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่คนนานนะคะ เราจะคนแค่พอเข้ากัน ถ้าคนนานเนี่ยแป้งจะเหนียวขึ้นเหนียวขึ้นนะคะ อ่ะ พอเข้ากันประมาณนี้จิ๊บก็พอแล้วค่ะ เรายังเห็นว่ายังมีเศษแป้งนะคะ ที่อยู่ตรงขอบชามนะคะ จิ๊บก็จะใช้พายยางค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ คือให้พอเข้ากันพอ อย่าคนนานค่ะ ความข้นความเหลวของแป้งก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้จิ๊บก็จะใส่ถุงบีบนะคะ การใส่ถุงบีบเนี่ยก็จะทำให้บีบแป้งได้ง่ายขึ้นไม่เลอะพิมพ์นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะ จิ๊บจะใส่พิมพ์นะคะ สี่จุดห้า ค่ะ จิ๊บจะใส่แค่ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ ครึ่งหนึ่งของพิมพ์ค่ะ อาจจะแบบไม่ถึงครึ่งดีนะคะ ถ้าทำหนึ่งสูตรนะคะ ใส่ถาดแปดคูณแปดนิ้วได้นะคะ จิ๊บทำครึ่งสูตรก็จะได้ถ้วย สี่จุดห้า นะคะ แปดถ้วยค่ะ นี่ค่ะ พอบีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาจัดเรียงเคาะเขานิดนึงค่ะ ให้หน้าเขาเรียบๆนะคะ แล้วเราก็จะมาตกแต่งหน้าตามชอบเลยค่ะ ของจิ๊บตกแต่งด้วยเม็ดแอลมอนด์แล้วก็ฟักทองนะคะ จะเป็นแอลมอนด์สไลด์หรือเม็ดทานตะวัน เม็ดฟักทอง ช็อกโกแลตชิพได้หมดเลยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ พอแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็นำเข้าไปอบเลยค่ะ ไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ปิดพัดลมนะคะ อบไฟบนล่างเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ อ่ะ จิ๊บก็อบมาได้ สิบเก้า นาทีนะคะ จิ๊บก็จะเริ่มเช็คสุกเลยนะคะ บราวนี่ของเราก็จะแบบฟูขึ้นมานิดนึงนะ เพราะสูตรนี้เราใส่ผงฟูด้วยนะคะ จิ๊บก็จะใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ จิ้มลงไปค่ะ ถ้าไม่มีของเหลวติดขึ้นมาก็แสดงว่าบราวนี่สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็เอาออกจากเตานะคะ แล้วนำมาพักบนตะแกรงให้เย็นค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บราวนี่อร่อยๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ พอเขาเย็นเสร็จแล้วนะคะ ก็นำใส่กล่องหรือนำใส่ถุงไว้นะคะ ไม่ให้เขาตากลมนะ เดี๋ยวขนมของเราจะแห้งเกินไปนะคะ เนื้อขนมด้านในก็จะนุ่มอร่อยมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ